สวัสดีครับพี่เบสครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออนค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของเราสองคนอีกแล้ว
ถูก
คลิปนี้มีชื่อว่า drop
ไม่ drop
ติด F
ติด I ทำไงดี
ทำไงดีอ่าเราก็จะมาดูกันน้องบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า
อ่ะฮะ
drop คืออะไร F คืออะไรแล้วก็ I คืออะไรใช่ไหมครับอ่า
อย่า ถูก
drop นี่คืออะไรอะครับพี่ออน
drop ก็คือการพักการเรียนวิชานั้นไว้ก่อนค่ะ
อ่าอย่างเช่นการ drop เนี่ยก็จะมีสองประเภทคือหนึ่งในเมื่อน้องลงทะเบียนเรียนแล้วน้องไม่พอใจในรายวิชานั้น
อือฮึ
ก่อนสอบ midterm หรือในระยะในระยะที่ drop ได้น้องก็ drop ทิ้งไป
อือฮึ
แล้วมันจะมี drop อีกประเภทหนึ่งก็คือ
drop แบบ
หลัง midterm
เดี๋ยว ถูก
อ่าก็คือ
ก็คือคะแนนสอบออกมาแล้วมันไม่ดี เรียนไปติด F แน่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าน้องก็ต้อง drop
drop ไว้ก่อนไม่ไหวแล้ว
ใช่ซึ่งในการ drop น้องก็จะต้องดูว่าวิชานั้นอิงกลุ่มหรืออิงเกณฑ์
ถูก เพราะแต่ละวิชาก็จะต่างกันไปทำให้ความเสี่ยงมันต่างกัน
อ่า ใช่ ถูกต้อง
อ่า
อ่าครับส่วนการ drop ก็ผ่านไปต่อไปถ้าเกิดติด F กับติด I ล่ะ
ติด F ติด
อืม
I จะแก้ยังไง
อ่าแล้วก็มาดูกันว่าติด F คืออะไร
อ่า ติด F ก็คือการที่เราเรียนไม่ผ่านวิชานั้นตก
อ่า อ่าฮะ
ทำให้เราต้องกลับมาเรียนวิชานั้นใหม่
อ่าครับแล้วส่วนติด I ล่ะครับพี่ออน
ติด I แต่ไม่ love you นะคะ
เล่นมุกอีกแล้ว
<laughs>
อ่าติด I ก็คือการที่เราเรียนไปหนึ่งภาคการศึกษาแล้ว
อ่ะฮะ
เราส่งงานไม่ครบ
ถูกหรือมีปัญหา
หรือเขาเรียนไม่ครบใช่หรือมีปัญหากับอาจารย์ในเรื่องรายละเอียดวิชานั้น
ถูก
อ่าเขาก็จะให้ติด I เราไว้ก่อน
ก็เหมือนติดรอ
ซึ่งคะแนนทั้งหมดก็ยังอยู่ใช่จะเหมือนติดรอ
เหมือนติดรอ
น้องก็จะต้องไปติดต่อกับอาจารย์ประจำวิชานั้นหรือ
ถูก เพื่อทำการแก้ไข
หรือติดต่อกับพี่ทีเอประจำวิชานั้นด้วย
ถูก แล้วเกรดก็จะออก
อ่า ถูกต้องอ่าฮะ
อ่ะฮะ
ครับส่วนอย่างติดการ drop
อืม
หนูต้องพิจารณาว่า
มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรา drop เราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับอ่าฮะถ้าเราติด F F ก็จะตามหลอกหลอนชีวิตเราจนยันจบ
ถูก เหมือนเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ซึ่งน้องบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการคิดเกรดของมหาวิทยาลัยนั้นจะไม่เหมือนโรงเรียน
ถูก
เพราะทางมหาวิทยาลัยจะคิดเกรด จี แพค หรือเกรดเฉลี่ย
อ่าฮะ
เพิ่มทุกปี
อืม
สมมติปีหนึ่งเทอมหนึ่งหนูโรงเรียนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหน่วยกิต
อ่าฮะ
เกรดที่คิดทั้งหมดก็จะหารด้วยยี่สิบเอ็ดหน่วยกิต
อ่า
อ่าพอเทอมสองหนูเรียนอีกยี่สิบเอ็ดหน่วยกิต
อ่า
เกรด จี แพค ก็จะเอาหน่วยกิตทั้งสองสองเทอมมารวมกันเป็นสี่สิบสองหน่วยกิตใช่
อ่า อ่าสิบสอง ก็หารไปอีก
ถูกต้องซึ่ง
ถ้าสมมติ
ทางโรงเรียนครับถ้าเราเรียนในสมัยโรงเรียนเขาก็แค่เอาเกรด
เฉพาะเทอม
มาบวกกันแต่ละเทอมแล้วหารจำนวนเทอมแต่มหาวิทยาลัยจะไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า อืม ถูก
การเรียนในมหาวิทยาลัยก็พูดได้ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายและยาก
อืม
ดังนั้นไม่ว่าหนูจะ drop หรือไม่ drop
อืม
หนูต้องตัดสินใจให้ดีหนูตั้งใจเรียนหนูก็ต้องทำให้เต็มที่เพื่อจะได้ไม่ F และจะได้ไม่ I
อ่าฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่ตุ้มเขาจะบอกให้ พี่ตุ้มเขาจะบอกให้
ก็ช่วยตัวเองไง
ก็จะได้ไม่ต้อง drop อ้าว drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่อัดเขาจะบอกให้ พี่อัดเขาจะบอกให้ ก็
เพื่อนลอกไงจะได้ไม่ต้อง drop
อ้าว drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่บอกเขาจะบอกให้ พี่บอกเขาจะบอกให้
ไปไหว้สามบูไง
ก็จะได้ไม่ต้อง drop เอ้า drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่หมิงเขาจะบอกให้ พี่หมิงเขาจะบอกให้
ให้เพื่อนสอบแทนไง
ก็จะได้ไม่ต้อง drop เอ้า drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่แชมป์เขาจะบอกให้ พี่แชมป์เขาจะบอกให้
ใต้โต๊ะอาจารย์ไงจะได้ไม่ต้อง drop
อ้า drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่นินเขาจะบอกให้ พี่นินเขาจะบอกให้
ก็ไฟไฟไป
ก็จะได้ไม่ต้อง drop drop ไม่ drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่บิ๊กเขาจะบอกให้ พี่บิ๊กเขาจะบอกให้ ก็
ให้แฟนสอนให้จะได้ไม่ต้อง drop
drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่อังเขาจะบอกให้ พี่อังเขาจะบอกให้ ก็
stop เรียนไว้ไง
อาก็จะได้ไม่ drop
มันไม่เหมือน
ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่ติ๊บเขาจะบอกให้ พี่ติ๊บเขาจะบอกให้
ก็ตั้งใจเรียนไง
ก็ตั้งใจเรียนไงก็จะได้ไม่ drop เอ้า drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่รุ้เขาจะบอกให้ พี่รุ้เขาจะบอกให้
ไม่ต้องลงเรียนไงก็จะได้ไม่ drop
drop ไม่ drop drop แล้วอ้าว
drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่บูมเขาจะบอกให้ พี่บูมเขาจะบอกให้ ก็
อ่านเยอะๆไง
ก็จะได้ไม่ drop
อ้าว
drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่ปอเขาจะบอกให้ พี่ปอเขาจะบอกให้ ก็
เอาโพยใส่กางเกงในไว้
ก็ได้ไม่ drop drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่ออนเขาจะบอกให้ พี่ออนเขาจะบอกให้ ก็
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะพี่ไม่เคย drop
อ้าว drop ไม่ drop ไม่ drop จะทำยังไง ไม่ drop จะทำยังไง พี่เบนเขาจะบอกให้ พี่เบนเขาจะบอกให้ ก็ลาออกไปไงจะได้ไม่ต้อง drop